ตัดคลิปง่ายๆด้วยแอป CapCut ทำอย่างไร วันนี้มีเทคนิคง่ายๆมาแชร์กันนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบูบีที่ช่อง The Grab อีกแล้วนะคะ วันนี้บีก็จะมาสอนวิธีการตัดต่อคลิปวิดีโอในแอป CapCut แบบง่ายๆเลยนะคะ มือใหม่ก็ทำได้ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้นะคะ หากใครที่ชื่นชอบคลิปการตลาดดีๆแบบนี้ หรือเทคนิคที่บีมาแชร์เนี่ย อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ช่องบีไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดเทคนิคดีๆที่บีจะลงให้ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะทุกคนนะคะ ก่อนอื่นให้เราเข้าไปที่แอป CapCut นะ วันนี้เราจะมาดูเครื่องมือนะคะ แล้วก็เทคนิคการตัดต่อแบบง่ายๆที่บีใช้ประจำเลยนะ กด New Project ได้เลยนะทุกคน ก็คือว่าให้ทุกคนเตรียมคลิปที่จะมาตัดต่อด้วยกันนะคะอ่ะสมมติบีเลือกคลิปนี้แล้วกันนะคะ นี่ก็จะเป็นคลิปเพียวๆที่บียังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ทุกคนเราจะมาดูเทคนิคกันนะคะ วันนี้เนาะว่าเราจะทำยังไงให้คลิปของเราน่าสนใจนะคะ วันนี้บีก็จะมาสอนเทคนิคการทำคลิปแนวตั้งนะคะส่วนใครที่อยากทำขนาดอื่นเนี่ยก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนคำว่า ratio นะอาจจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ค่ะ แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยบีทำคลิปลง TikTok เป็นส่วนใหญ่นะคะ หรือทำใน Reel หรือใน Shorts นะคะ ก็จะสอนวิธีง่ายๆในการตัดคลิปแนวตั้งแล้วกันนะ โอเคนะคะ ทุกคนเราก็จะมาดูเครื่องมือกันทีละตัวเนาะก่อนอื่นให้เรามาที่ Edit ก่อนนะคะ ตัว Edit ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ตัดคลิปเลยนะ ทุกคนก็จะมีเครื่องมือหลายตัวเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นตัว Split ก็คือการแยกคลิปเนาะอ่ะสมมติว่าบีอยากแยกตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะก็แค่กดคำว่า Split แค่นั้นเองนะหรือ Animation นะทุกคนก็เป็นตัวที่ทำให้คลิปดูน่าสนใจมากขึ้นนะคะอ่ะเนี่ยสมมุติบีให้ดูตัวอย่างนะคะ ทุกคนก็สามารถมาเลือกดูได้นะว่าเราอยากให้คลิปเป็นตัวไหนนะคะ ใครที่ตัดไม่เป็นไม่เป็นไรเลยนะทุกคนค่อยๆฝึกไปค่ะเดี๋ยวเราจะเก่งขึ้นเองนะเนี่ยก็จะเป็นการที่อ่ะเข้ามาเนาะหรือเป็น out ก็คือว่าให้ภาพเนี่ยมันออกไปใช่ไหมคะหรือ combo ก็คือทั้งสองแบบนะคะเนี่ยเราก็สามารถเอามาใช้ได้เนาะส่วนใหญ่บีไม่ค่อยใช้ตัวนี้นะคะทุกคนก็อยากให้คลิปมันดูเรียบๆนะใครที่ชอบก็มาลองได้นะคะ ส่วนสไตล์นะคะตัวนี้ก็เป็นเอฟเฟกที่เราต้องโหลดมานะคะทุกคนเนี่ยก็จะมีแล้วแต่นะคะอาจจะเป็น support เรื่องของ photo เนาะบีก็ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันนะคะ นอกจากนี้ยังมีคำว่า delete นะคะทุกคน delete ก็คือการลบคลิปนะคะเนี่ยค่ะก็ลบออกไปแล้ว ใครที่อยากเอากลับมาเหมือนเดิมก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่ามีคำว่า lock on นะคะ lock on ก็คือว่าเอาไว้ตกแต่งหน้าตาค่ะ body ต่างๆนะทุกคนก็เอามาใช้ได้นะคะ นอกจากนี้ยังมีคำว่า volume นะคะทุกคนก็คือว่ากรณีที่เราอยากตัดเสียงออกทั้งหมดในคลิปนะคะก็เนี่ยค่ะกดมาที่ศูนย์ได้เลยนะ ตัว volume นะคะก็จะทำเป็นคลิปเป็นคลิปไปเนาะถ้าเราอยากลดตัวนี้ด้วยก็เลื่อนมาลดได้เลยนะคะ ตัวนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือยังไม่ได้ลด volume เนาะก็ต้องมาลดด้วยนะคะ โอเคนะ นอกจากนี้ยังมีคำว่า attract audio นะคะทุกคนก็เป็นการใส่เสียงค่ะเนี่ยก็จะเห็นว่าเสียงของ TikTok ก็มีให้เลือกหลากหลายเลยนะทุกคน เราเลือกแบบไหนก็คือกดตรงนี้ได้เลยค่ะเนี่ยก็กดบวกไปได้เลยนะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเสียงคลิปนี้บีไม่สามารถที่จะเปิดเสียงให้ทุกคนได้นะคะ เพราะว่าติดลิขสิทธิ์ใน YouTube เนาะทุกคนไปลองเล่นได้เลยนะคะ หรือเอฟเฟกต์ต่างๆค่ะ TikTok ก็จะมีเอฟเฟกต์ให้เราเยอะมากเลยทุกคนมาลองเล่นกันได้นะ การเปลี่ยนแปลงต่างๆค่ะเยอะแยะเลยนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Extract Extract ตัวนี้คือเป็นการใช้เสียงจากคลิปในมือถือของเราเองนะคะ กรณีที่เราอาจจะพากย์จากข้างนอกเนาะ ก็เอามาใช้ได้นะคะะสมมุติว่า บี import มาแล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็กดตรงนี้แล้วก็ลบได้เลยนะคะทุกคน อ่ะบีลบไปก่อนละกันนะคะ ตัวนี้นอกจากนี้ยังมีคำว่า voice over นะคะทุกคนก็คือว่าเป็นการพากย์เสียงใส่ในคลิปนะคะคล้ายๆกับใน TikTok เลยนะ แต่ส่วนใหญ่บีก็ไม่ได้พากย์ในนี้นะคะบีก็ไปพากย์ใน TikTok มากกว่านะ เพราะมันง่ายกว่านะคะ อันนี้ก็พากย์ได้เหมือนกันค่ะทุกคนนะอ่ะก็กดค้างไว้แล้วก็พากย์เสียงไปได้เลยนะคะ หรือถ้าเราโอเคแล้วอ่ะกดตรงนี้ แต่ถ้าเราอยากย้อนกลับก็กดตรงนี้ได้นะคะ ก็สิ่งที่พากย์ก็จะหายไปเนาะ นอกจากนี้ยังมี recover audio นะคะทุกคนนะ ก็ มาดูได้นะ การใส่เสียงต่างๆนะคะ มี cut out นะคะ ก็คือการลบเฉพาะจุดหรือ background ต่างๆเนาะ เนี่ยค่ะทุกคนก็ลองไปเล่นได้นะ ต้องบอกเลยว่าปกติเนี่ยบีไม่ได้ใช้ทุกเครื่องมือนะคะ ทุกคนก็จะใช้เฉพาะตัวที่ง่ายๆเนาะ แต่วันนี้อยากมาแนะนำเครื่องมือให้ทุกคนรู้นะคะ เพื่อทุกคนอาจจะไปปรับใช้ได้นะ ตัวต่อไปที่เราจะไปดูก็คือตัว edit นะคะ ทุกคนตัวนี้ก็เป็นกรณีที่เราอยาก crop ภาพเนาะให้มันดูขนาดเล็กลงนะคะ หรือขยายใหญ่ต่างๆเนี่ยค่ะ เราก็มาเลือกใช้ได้นะะสมมุติบีเอาประมาณนี้แล้วกันนะคะ ให้มันขยายใหญ่ขึ้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ crop เฉพาะภาพได้นะคะ เมื่อกี้เราใส่เอฟเฟกต์เนาะก็เป็นประมาณนี้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของฟิลเตอร์ด้วยนะคะทุกคนอ่าฟิลเตอร์ตัวนี้เนาะก็เป็นการใส่สีต่างๆ ให้คลิปดูดี หรือเราชอบสไตล์ไหนอะค่ะ เราก็มาปรับใช้ได้นะนะคะฟิลเตอร์เนี่ยทุกคนดูสีที่ชอบได้นะคะ เราอยาก ได้โทนไหนก็เลือกได้เลยนะคะอ่ะสมมติบีเลือกโทนนี้แล้วกันนะคะ ก็กดโอเคเนาะแล้วก็สามารถลากให้โทนสีมันเป็นทั้งคลิปได้เลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ใส่ฟิลเตอร์ไปแล้ว หรือจะเปลี่ยนให้มันดูเพิ่มแสงสว่างมากขึ้นไหมหรือลดได้นะคะ ก็กดตัวนี้ได้เลยเนาะประมาณนี้นะ หรือ adjust ตัวนี้ก็คือเป็นการเพิ่มแสงต่างๆ ให้คลิปได้นะคะเนี่ยค่ะถ้ามันมืดไปก็เพิ่มแสงได้เนาะ หรือลดแสงก็ได้นะคะ หรือ contrast คืออาจจะเพิ่มความสดของสีอีกนะคะ ความเข้มของสีต่างๆ พวกนี้ค่ะเราก็เล่นได้เลยนะคะ มีไฮไลท์ มีการตกแต่งภาพสีของคลิปนะย้อมสีได้เลยนะคะอ่าตัวนี้ก็กดมาทั้งคลิปแล้วกันเพื่อให้แสงมันพอดีนะคะ นอกจากนี้ยังมีคำว่า adjust ก็คือเมื่อกี้นะคะที่บีสอนไปแล้วเนาะก็คือจริงๆเครื่องมือใน CapCut ค่อนข้างง่ายนะคะทุกคนถ้าลองเล่นกันสักพักเนี่ยก็คือทุกคนก็จะเก่งเลยนะเพราะว่าเครื่องมือมันคล้ายๆ TikTok เลยนะแล้วก็ค่อนข้างสะดวกค่ะตัดต่อง่ายมากๆเลย คนที่ไม่เคยตัดต่อเนี่ยก็คือใช้ไม่นานก็เป็นเลยค่ะมีคำว่า retouch ต่างๆเนาะค่ะนะคะก็จะมี retouch หน้าหรือหุ่นอะไรต่างๆเนาะที่เราสามารถเข้ามาไล่ดูได้นะคะ มีมาร์กมี overlay ต่างๆเขาเรียกว่าซ้อนคลิปเนาะหรืออะไรต่างๆพวกนี้ค่ะ หรือเอฟเฟกต์นะคะทุกคนอ่ะก็จะเป็นวิดีโอเอฟเฟกต์ต่างๆนะคะเนี่ยเราลองเล่นได้นะทุกคนว่าอยากให้วิดีโอเป็นประมาณไหนอ่ะสมมติบีทำประมาณนี้แล้วกันนะ อยากให้มันแบบว่าโอเคนะคะ อ่ามันดูเบลอไปหน่อยเนาะโอเค ถ้าไม่เอาก็กดลบได้นะคะ มี replace มีอะไรต่างๆ มากมายเลยค่ะทุกคนเนี่ยเข้ามากดดูได้นะคะ Copy นะคะ อะไรพวกนี้ได้เลยเนาะ เร่งเสียงการตัดอะไรต่างๆนะคะ เครื่องมือก็คือเยอะมากเลยนะทุกคน แต่บางอันเนี่ยบีก็ไม่ได้ใช้เลยนะคะทุกคน ก็คือใช้อันที่ง่ายๆนะคะ นอกจากนี้ก็คือมาที่ตัว audio นะคะ เมื่อกี้ก็อธิบายไปคร่าวๆนิดนึงแล้วเนาะว่าจะมีทั้ง sound effect ต่างๆ ก็ลองเล่นกันได้นะคะอีกอันนึงที่บีใช้ประจำนะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะทุกคนการเพิ่มข้อความนะคะ ก็กด add เพิ่มข้อความได้เลยค่ะ คล้ายๆใน TikTok ได้เลยนะคะทุกคน Coffee Time แล้วกันนะคะ สมมติว่าบีพิมพ์เข้าไปเนาะอ่า Coffee Time นะคะทุกคนพิมพ์เข้าไปแล้วอยากให้มันทั้งเป็นทั้งคลิปแล้วกันนะคะอ่าอันนี้นะ Coffee Time ค่ะ หรืออยากตกแต่งฟอนต์ต่างๆ ก็ได้นะทุกคนกด Style ค่ะ กดสีต่างๆเนาะ ให้มันเป็นขอบด้วยแล้วกันอ่ะสมมติบีประมาณนี้นะคะ มี Copy มี Delete ต่างๆ Animation ต่างๆ ในตัวหนังสือก็ได้นะคะทุกคนเนี่ยค่ะ ให้มันขึ้นแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เอฟเฟกต์ต่างๆนะเราก็ใช้ได้เลยค่ะทุกคนคือ TikTok เนี่ยมันมีตัวให้เล่นเยอะมากๆเลยนะคะ ใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับแอป CapCut ตัวนี้นะมี bubble ต่างๆให้ด้วยนะคะทุกคนเนี่ยใส่เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ เราอยากใส่ก็ใส่ได้ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เอาที่เราชอบได้เลยนะ ค่อนข้างที่จะฟรีเหมือนกันนะอ่ะสมมติเอาตัวนี้แล้วกันนะคะนะคะ ทุกคนสามารถใส่ bubble tracking หรือกราฟต่างๆ ได้เลยนะคะ ก็ไปลองเล่นกันได้นะโอเคค่ะจบของตัวในส่วนของตัวหนังสือไปแล้วก็มาต่อกันที่สติกเกอร์นะคะก็สติกเกอร์ในไอตัว CapCut นี้ก็มีเยอะมากเลยนะทุกคนไปลองเล่นกันได้นะคะเนี่ยค่ะก็จะมีหลากหลายเลยนะ หลายคนอาจจะใช้ตัวนี้นะบีก็ใช้บ่อยนะพวกนี้ค่ะ ตัวอักษรต่างๆเนาะเนี่ยค่ะ ตัววงกลมหรืออะไรต่างๆ ที่เราใช้บ่อยๆเนาะในคลิปก็มาเลือกใช้ได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็มีเนี่ยเออ ไม่เอาก็กดลบได้นะคะ กดนี้แล้วก็กดลบตัวนี้ก็คือกากบาทตัวนี้ได้เลยนะคะ ก็ไปลองเล่นกันได้นะทุกคน Overlay Effect ต่างๆ ตัวนี้ก็คือแชร์ไปแล้วเนาะฟิลเตอร์ต่างๆนะคะ Overlay ก็คือเป็นการ add คลิปซ้อนนั่นเองนะคะทุกคนหรือ add ภาพซ้อนก็ได้เนาะอ่าเอฟเฟกต่างๆ ในวิดีโอเอฟเฟกต่างๆพวกนี้นะคะที่แชร์ไปล่าสุดเมื่อกี้นะคะฟิลเตอร์นะคะเนี่ยค่ะก็ใส่เพิ่มเติมแล้วก็ ratio นะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของขนาดคลิปนะทุกคนถ้าเราอยากปรับขนาดคลิปนะคะให้เป็นแนวตั้งแนวนอนอย่างเงี้ยค่ะเราก็ปรับได้เลยเนี่ยค่ะเขาก็จะปรับให้เราเลยนะคะ แต่ตอนนี้บีถนัดเป็นแนวตั้งเนาะก็จะตั้งเป็น เก้าต่อสิบหก นะคะอ่า Canvas นะคะ Canvas ก็จะเป็นในส่วนของการเปลี่ยนสีต่างๆนะคะทุกคนของคลิปเนาะต่างๆอะไรนะคะ ก็มาลองใช้ได้ Background ต่างๆ การเบลอสีต่างๆนะคะอ่าใส่ Background ไหมนะคะอ่าการเบลอต่างๆนะคะ อยากให้คลิปเบลอเนาะเนี่ยค่ะก็ปรับเพิ่มเติมได้นะคะ นี่ก็จบในส่วนเครื่องมือแล้วนะคะทุกคนง่ายมากๆเลยสำหรับมือใหม่นะคะ ก็ลองไปปรับใช้กันดูได้เนาะอ่าสมมุติว่าวันนี้เนี่ยบีตัดเรียบร้อยแล้วนะคะบีอยากได้ประมาณนี้เนาะ ขยับขยายต่างๆแล้วนะคะ ให้มันดูเป็นขนาดเล็กต่างๆเนาะบีอยาก export คลิปออกมานะคะต้องทำยังไงก็คือตัวนี้แหละค่ะทุกคนลูกศรด้านบนนี้นะคะ แล้วก็รอ export คลิปแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนเร็วมากเลยนะคะสำหรับการ export คลิปนะคะในแอป CapCut นะคะทุกคนง่ายสุดๆเลย นี่ทุกคนเห็นไหมคะว่าเมื่อกี้เราตัดคลิปประมาณนี้ใช่ไหมคะทุกคนง่ายไหมคะทุกคนอยากให้ทุกคนลองฝึกเล่นเยอะๆนะคะ เดี๋ยวจะเก่งเองนะเป็นกันบ้างคะทุกคนกับเทคนิคง่ายๆที่บีมาแชร์วันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองไปปรับใช้กันดูนะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ